คุณคิดจะเล่น Rolex เนี่ย คุณจำเป็นต้องมี Daytona รุ่นไหนก็ได้นะฮะหนึ่งเรือน ตอนนี้เมืองไทยเนี่ย Daytona ทุกรุ่นราคาขึ้นหมด ไม่มีรุ่นไหนลงเลย ซื้อมาประมาณล้านเดียว ตอนนี้ที่ผมเช็คตลาดนะ กล่องใบครบเนี่ย ผมว่า1.6 ล้านหาซื้อยังลำบากลำบากนะ อ้าวสวัสดีครับ อ๋อครับพอ ใครเปี้ยแบบนี้เนี่ย โอเค สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้เรื่องอะไรครับน้อง มาเลย
วันนี้น้องอยากจะรู้ว่า Rolex ตัวที่พี่ใส่อยู่เนี่ยมันมีความพิเศษยังไงพี่ถึงเลือกใส่ตัวนี้
Rolex ที่พี่ใส่นะฮะก็คือ Rolex Daytona หน้าช็อกโกแลตนะครับ ความพิเศษของเขาก็คือขึ้นชื่อว่าเป็น King of Sport เขาขึ้นชื่อว่าเขาเป็นตัวที่ขายดี เขาเลยได้เป็น King เลย ฉายาเขาเป็น King นะฮะที่ชื่อเขาชื่อ Daytona มาจริงๆเนี่ยสมัยก่อนเขาชื่อ Cosmograph Chronograph นะฮะสมัยก่อนเขาก็ทำอยู่ประมาณรุ่น 2 รุ่นอย่างเงี้ยฮะ แล้วพอเปลี่ยนชื่อมาเป็น Daytona จริงๆ ก็ตอนที่เขาจัดงานรถแข่งนะฮะที่หาดเดโทนาที่สหรัฐอเมริกาพี่ว่าน่าจะเป็นที่ รัฐฟลอริดานะแข่งฟอร์มูล่าวันความเร็ว แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นเดโทนาก็เลยเป็น Cosmograph Daytona Rolex เขาก็จับทางได้ว่าเฮ้ยพอเปลี่ยนชื่อเป็นเดโทนามี 3 เข็ม มีปุ่มมาตรวัดความเร็วเขาก็จับทางได้แล้วต่อไปก็ใช้ชื่อตรงนี้รุ่นนี้มาเป็นเดโทนายาวสาเหตุที่พี่เรียกรุ่นนี้เพราะว่าไอ้ Rolex หน้าช็อกโกแลตเนี่ยขึ้นชื่อว่านาฬิกาที่แบบไม่มีขายราคาขึ้นตลอดบางรุ่นไม่มีกล่องก็ราคาขึ้น คนไทยชอบเล่นกันมาก คนต่างประเทศก็ชอบเล่น นักสะสมต้องมี คิดจะเล่น Rolex นะฮะคุณคิดจะเล่น Rolex เนี่ยคุณจำเป็นต้องมี Daytona รุ่นไหนก็ได้นะฮะหนึ่งเรือน มันแสดงว่าเฮ้ยคุณเริ่มเล่น Rolex เป็นละแต่ว่า Daytona เนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาการันตีเรื่องความเที่ยงตรงนะ1วันเนี่ยบวกลบไม่เกิน 2 วินาที ฉะนั้นเขาก็เลยมั่นใจ เพราะสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เอาตรงเนี้ยเป็นสำหรับแข่งรถเหมือนกัน แล้วขอบตรง Daytona เนี่ยฮะมันจะเป็นมาตรวัดตัวปุ่มบนเนี่ยถ้าเกิดคนเล่น Daytona จะรู้เลยว่ามันเป็นปุ่มจับเวลา กดคลิกจับเวลาข้างล่างปุ่มหยุดอะไรเงี้ย
แล้วตัวเนี้ยมันพิเศษกว่า Daytona ปกติยังไง
ตัวนี้เนี่ย Daytona ทำออกมา 2 ตัว คือหน้าสีน้ำตาลเนี่ยนะฮะกับหน้าสีดำส่วนใหญ่ Rolex สมัยก่อนเนี่ยเขาจะทำหน้าขาวหน้าดำตลอด แต่มีตัวเนี้ยทำหน้าสีน้ำตาล คนไทยก็เรียกติดปากสีน้ำตาลเป็นหน้าช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตมาตลอด ในความรู้สึกพี่ที่เขาฮิตกันเพราะว่ามันไม่มีคนก็เลยฮิต ตอนนี้เมืองไทยเนี่ย Daytona ทุกรุ่นราคาขึ้นหมด ไม่มีรุ่นไหนลงเลย ทุกรุ่นพี่กล้าพูดเลยทุกรุ่นเลยนะ รุ่นตัวต่ำตัวอะไรทุกรุ่น Daytona ขึ้นหมดตัวอย่างของผมเนี่ยตัวเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยซื้อมาประมาณล้านเดียว ตอนนี้ที่ผมเช็คตลาดนะ กล่องใบครบเนี่ยผมว่า1.6 ล้านหาซื้อได้ ถ้าเกิดไม่มีใบไม่มีกล่อง1.5 ล้านอาจจะได้อะไรเงี้ยครับ1.5 ล้านอาจจะได้นะครับเนาะพี่ว่าถ้าเกิดว่า Daytona เนี่ยเอาประมาณนี้รู้แล้วคุณใส่ Daytona ใครใส่ Daytona คุณรู้แล้วนะฮะ มองง่ายๆ วงสามวงไอ้หน้าปัดไอ้จุด3จุดเนี่ยข้างๆเนี่ยนะครับรู้เลย Daytona ประมาณนี้นะครับสำหรับคนเล่น Rolex โอเค ขอบคุณมาก เดี๋ยวพี่ไปขออนุญาตไปดื่มต่อนะโอเคน้องขอบคุณมากนะครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับผมครับ
ไปค่ะ